สถานการณ์ราคาสินค้าปี 2566 วางใจได้หรือไม่ หลังจากมองเห็นต้นทุนการผลิตสินค้าหลายตัวเพิ่มสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่ากระแสไฟฟ้า ราคาพลังงาน รวมถึงวัตถุดิบนำเข้า ซึ่งได้รับผลกระทบจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่า โดยนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยสำนักข่าว iNN ว่าหลังจากมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆ และเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ ส่งผลทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ต่างจังหวัดเริ่มปรับตัวดีขึ้น เนื่องจากมีการเดินทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทำให้ร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ กลับมาคึกคักมากกว่าปีก่อน และจากความต้องการสินค้าที่เพิ่มมากขึ้น อาจทำให้ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้นตามความต้องการ ซึ่งกรมการค้าภายในจะเข้าไปดูแลในส่วนของสินค้าที่มีความจำเป็นต่างๆ ให้มีการจำหน่ายอยู่ในราคาที่เหมาะสมกับต้นทุน ไม่ปรับราคาสูงขึ้นมากจนเกินไป และสำหรับสินค้าฟุ่มเฟือยต่างๆ กรมการค้าภายในจะไม่เข้าไปแทรกแซง เพื่อให้กลไกตลาดสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ โดยมั่นใจว่าภาวะเศรษฐกิจจากนี้จะฟื้นตัวดีขึ้น ผู้ประกอบการจะสามารถจำหน่ายสินค้าได้มากขึ้น กลไกการแข่งขันของตลาดจะทำงานได้อย่างเต็มที่ ระดับราคาสินค้าจะไม่ปรับตัวสูงขึ้น เพราะมีการแข่งขันสูง แต่อย่างไรก็ตามสำหรับสินค้าที่มีความจำเป็นสำหรับผู้มีรายได้น้อย ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องข้าวสารยังไม่สามารถปล่อยผ่านได้ และในส่วนนี้กระทรวงพาณิชย์ยังคงดูแลไม่ให้มีการปรับราคาสินค้าเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังมีโครงการพาณิชย์ลดราคาล็อตที่ 22 จำหน่ายสินค้าที่จำเป็นในราคาถูก โดยสินค้าอุปโภคบริโภคลดราคามากสุดถึง80%และยังมีสินค้าบริการ สินค้าออนไลน์ ลดราคามากสุดถึง85%ตลอดเดือนมกราคมนี้ เชื่อว่าจะทำให้ประชาชนยังคงสามารถดำเนินชีวิตได้ในช่วงที่ภาวะค่าครองชีพยังสูงตามต้นทุนการผลิตที่ไม่สามารถควบคุมได้ โดยเฉพาะราคาพลังงานและสำหรับการพิจารณาในเรื่องของบัญชีสินค้าควบคุมประจำปี 2566 นั้น จะต้องมีการหารือในที่ประชุมคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ หรือกกร.ก่อน แต่ในเบื้องต้นจะยังไม่มีการพิจารณาถอดรายการสินค้าใดออกจากบัญชีสินค้าควบคุม เพื่อที่จะยังสามารถใช้มาตรการในการดูแลสถานการณ์ราคาสินค้าและปริมาณให้กับประชาชนได้อย่างทันท่วงทีในกรณีที่เกิดปัญหาโดยล่าสุดบัญชีสินค้าควบคุมประจำปี 2565 มีสินค้าและบริการอยู่ในบัญชีจำนวน 56 รายการ